ก็จะมาเล่นเกมเช่นเคยนะครับ และฟอร์เมอร์เลยนะครับผม
เหรอ อ้าวขึ้นมา
รอน้องก่อนรอน้องก่อน น้องกำลังเข้า ไอ้เด็กกระโปรง ไอ้เด็กกระโปรงมาร้อง
ขอซีเฮ็ดตัว
แต่ลอง
อันนี้ขอซีเฮ็ดเปล่าขอซีเฮ็ด โอ้ยขอซีเฮ็ด
วันนี้กันมาเล่น CVC ธรรมดาเบิดเดิมเพิ่มเติมคือ ไม่ได้ ลงคลิป Free Fire เลย มาลองแม่งเลยบอกว่า แต่งตัวแม่งก่อน แต่งตัวเคลื่อน
แต่งตัวให้เหมือนโปรสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเช่นเคย แล้วผมก็จะมาเล่นกับพี่ผมนะวันนี้
น้องผมก็ลงคลิปเหมือนเดิม ลงคลิป
ช่องน็อตกินเสียเชียงใหม่นะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดู
ก้อยเล็กผัดหม้ออยู่หม้อนะมาค่อย
แต่งกระกากให้ดู ไอ้ไว้ไหม
ก้อยเล็กกันเอามา
อยู่ไหน
ชุดกะแต่งกะ
รอพรุ่งนี้นะ เอานี้ให้แม่ก่อน
แต่งกะนิดหนึ่ง
ก็ได้แล้วนะก็เข้ามาแล้วนะพี่เจอเลยครับ
น้องเข้ามาเลย
นะ
โอเค
ผมเข้าแล้วนะ เดินมาดิ
เล่นไก่ เอ็ดโอเค
ก็ผมไอดีเก่าโดนแฮ็กไปนะกดเลยครับกดเลยครับ
สบายเต็มละอุ้ย ได้โทษอุ้ยแล้ว
ผมไม่ได้เล่นกูผมไม่ได้เล่นโหดปันใดนะ
อุ้ย ผู้ใดโทษวะ
ลุงแพง ลุงแพงถอด
ลุงแพงถอด
ไม่ใช่พี่ พี่ไม่ได้ถอด
ก็ให้ค่อยเว้ย
มาได้อีกจิกเป่าใคร
ที่สองเลยเน็ตไวเกิน
ผมก็ไม่ได้กลัวใคร อย่าออกดิครับ เด็กโต โอ้เน็ตซ้ำมากเลย
มานี่น้องมานี่น้อง ผมก็ไม่ได้เล่นโหด
มีเสียงอะไรดังก็ขออภัยด้วยนะ
ไอ้เด็กกระโปรง
โอ้เจอโปรปะเนี่ย สู้หน่อยพี่ เอ้ย อ้าว ทุกก่อนทุกก่อน ลืมเติมเลือด
จะมาไหม
พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ เติมเลือดเติมเลือด นายก็เติมเลือดดิโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมากเลย
มันก็ลุมเกิน
เด็ก
เจ็บมากเลย
มันลุมอ่ะ แตกแล้วครับ
มันมาสุดแหละ
โอ้เกินไปเล่น ได้ได้
โอ้ยมันลุมผม
หลัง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  หลังหลัง
มายิงช่วยกันดิ
ตาละคนตาละคน
เห็นไหมเพื่อนมายิงช่วยกันดิ
โอ้ เจ็บตูด
ชนะเฉย
ชนะเฉยโอ้ยไม่ได้ตายโอ้เกินไป ดีแล้วไม่ได้ตาย
ไม่ได้ตายครับพี่บอล คือผมก็ยิงดึงหมด เอาปืนอะไรดีพี่
รู้สึก
ผมไม่ค่อยถนัดว่ะ
ขนาดก็เล่นเป็น
มา จัดการให้มันแล้วเลยเนาะอย่าไปบ้างให้มันเปียกมือละมั้งหัน เจ้าเฮ็ดมันเรียบร้อย
ไม่ได้จะตายไม่ได้นะ
ดูช่อง
เดี๋ยวพี่นะครับ ทำงานก่อน
เอาโทรศัพท์มันขึ้นมามันได้นิ่งมาก
น้องน้องน้องเกี่ยวมาช่วยเกี่ยวมาเกี่ยวมา มันดาวแล้วมันดาว
เมื่อกี้ผมทำงาน
มาช่วยพี่มาช่วยพี่ มันจะลุมมันจะลุม อัดตัวแม่งเลย โอ้เกือบตายเกือบตาย ตานี่เอาจริง เอาจริงละไม่ได้อะไรละ
อ้าวไม่ทันไม่ทันเก็บเกาะสามเลย
มาเอาไอวอลกับพี่ไหม ไอวอลน่ะ อยู่กับพี่ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
ทำไมตัวนี้ได้อยู่พี่
ฟอฟ มา มาหาพี่ มึงภาษาอื่นแค่นี้นะ ออกคลิปบอกสา
อ้าว
ก็ช่างแม่มัน ก็ช่างมัน ก็ช่างมัน
โปรป่ะเนี่ยทีมมันอะ
บ่ ไม่ได้โปร มันดึกระเบิด
อ๋อ
มันดึกระเบิดใส่ตัวเอง
มาช่วยผมหน่อยพี่
เข้าไปเลย เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่จะไป เดี๋ยวพี่จะไป
เดือน
เฝ้าดาวนะ เฝ้าดาวนะ เดี๋ยวพี่ไปช่วย
มันดัก มันดัก
เดือน ให้นอนบ่เล่นกับลูก
โอ้โห
ข้อยบอกให้แม่เดือนเล่นกับข้อยแน่
เขาเล่นสากเหรอ บ่ต้อง
มันดักผมอะ มาก่อน มาก่อนพี่
เอ้า เฮ้ย มีมาลัดหลังเลย
โอ้ย
ตาหน้า ตาหน้า สิเล่นลูกซอง
แล้วกูจับซอง
ซอง เบิ่งซองควงพี่ เดี๋ยว ตาหน้าเบิ่งซองควง
เล่น
น้องๆ ตาหน้าเบิ่งซองควง อันพี่ไปเติมมา
บอกเลย
อัน 100 บาท
ก็ได้กล่องเดียว ผมใช้หมดแล้วเมื่อวานเนี้ย
แต่พี่ได้ถาวรนะ เออ ดู เก็บดูเด้อ เก็บดูเอา หลายอยู่ดี
คืออันนี้ผมไม่ได้ใช้สกินไอวอลมาเฉยๆ นะ ถ้าผมใช้คนถึงแบบอึ้งอะ
เก็บเบิ่ง
นะลูกซองควงนะ คือผม เย็นนี้ผมก็จะไปเติมเอาไอวอล
เออ ลูกซองควง อึ้งอีก อึ้งสี่ อึ้งสี่ เอาลายออกใหม่ด้วย
อุ้ย
ลายมาใหม่
ซองที่แรก
ไม่ใช่ ลูกซองมาใหม่ ก็ไม่รู้ว่าลูกซองอะไร จกแม่งเอา จกเอาแม่งเลย
คืออย่าหาว่าเล่นเซิร์ฟนอกนะ ผมเติมเอาโค้ดไง ผมใช้โค้ดไง
พี่เติมหลายก่อน
เติมไป 300 ไม่ได้เล่าถาวรเลย พี่ มันอัดตัวอะ พี่ มันอัดตัว
เออ หัวแตก คือหัวเต็ม
พี่มาช่วยผมหน่อย มันอัดตัวว่ะ ไม่ใช่อัดตัวเหรอวะ ทางนั้นน่ะ เออ
หัวดิ หัวดิ
ไม่ได้อัปเด ลูกซองเฉยๆนะผม ถ้าผมอัปเดตลูกซองแบบนี้
หัวแตกไปดิ พี่ได้โหดไหม หัวแตก
ก็ไม่ต้องห่วงนะ
วันนี้ก็เปิดแค่นี้แค่นี้นะ มันเห็นอันนี้นะ